สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง PWINNER นะครับหลังจากที่เราห่างหายกันไปนานมาก สิบ กว่าวันนะวันนี้ผมก็กลับมาทำคลิปเกี่ยวกับการเปิดการ์ดเขียวและการ์ดม่วงนะทุกคนวันนี้ผมก็มาเปิดทั้งหมด สิบ สิบสอง รหัสนะก็ ยี่สิบสี่ ครั้ง ยี่สิบสี่ ตัวที่เราจะได้วันนี้ เราจะได้ตัวอะไรบ้างมาดูกัน ตามตำแหน่งที่เราวันนี้ตามหานะก็แน่นอนว่า จะเป็นในตำแหน่งของคิเลียน เอ็มบัปเป้ร่างนี้ร่าง Deep Lying Forward แล้วก็โดมินิก โซบอสไล Deep Lying Forward เหมือนกันทุกคนก็ วันนี้ดูการ์ดม่วงก่อนว่า ตำแหน่งที่ผมขาด โอ้โห การ์ดม่วงก็นะ ถ้าได้คีเลียนมาก็ดีเลย รหัสอันนี้เป็นรหัสหลักนะทุกคน แล้วก็ การ์ดเขียวที่ผมต้องการที่ขาดก็ รหัสนี้มีโดมินิก โซบอสไลทุกคน แต่ว่าอยากได้แบบว่าร่าง ซี เอฟ ไง เป็น Deep Lying หนึ่งตัวที่ผมอยากได้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดู การเปิดเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง อันนี้ มาแทนได้ก็มาแทนนะโซบอสไลวันนี้ก็ต้องการอยู่ เป็นตัวที่อยากได้แบบสุดๆเลย เป็น ตัวที่มันหายากนะร่างร่างหน้าเป้าเลยโอ้โห เดี๋ยวเราจะมาทำการเริ่มเปิดกันดีกว่าทุกคนมา ตัวอยากได้แน่นอน สามตัวนะวิลเลียมโซบอสไลแล้วก็ อาเซซิโอหรือว่าวาลาโฮวิดอะไรมาเนี้ย ออโมก็น่าสนใจแต่ว่าโอ้โหการ์ดเขียวน่าได้กว่าการ์ดม่วงอีกอะ ไปเราไปดูกันตัวแรกเลย โดมินิกโซบอสไลไป ต้องเสื้อแดงมาก่อนนะทุกคน จะได้เสริมทับการ์ดเขียวเราไหมเรามาดูกัน ข้างในสีเขียวแล้วมันเป็นยังไง ตัวแรกสีเอ้ยเสื้อแดงลิเวอร์ไม่ใช่ลิเวอร์ โอ้โห เป็นอีโตะนะ ตัวแรกก็ เกือบใช่แต่ไม่ใช่โอ้อยู่ข้างๆกัน โอ้ อยู่ติดกันเลย ไม่เป็นไรเรามีทั้งหมดสิบสองรหัสเดี๋ยวเราไปล่ารหัสอื่นก็ได้ เรามาดูการม่วงก่อนการม่วงสามตัวอยากได้นะบัปเป้ เดวิด อัลฟองโซเดวีแล้วก็โอ้โห ไม่มีเลยเปิดไป อยากได้แค่สองตัวคืออัลฟองโซเดวีกับ คิเลียนเอเบเป้นะ แต่ตัวที่เราได้คือเสื้อสีแดงอีกแล้วแล้วเป็นฝั่งของอุประตูข้ามเลยอย่างนี้ เออซิมซิมอนมิเล่โอ้ยเด็กเก่าลิเวอร์พูลนะ โหยฟูลลิเวอร์พูลอยู่แต่ว่า ไม่ค่อยโดนใจเท่าไหร่ ค่าพลังก็มีแต่เก้าสิบอยู่สามอันอยู่นะ โอ้ยเซ็งๆกว่าทุกคนก็ไปเดี๋ยวไปรหัสต่อไปกันดีกว่าไปลุย มาที่รหัสต่อมาทุกคนมา โอ้ไอ้รหัสรหัสลองลงมานะก็เหมือนเดิมตัวอยากได้ ซูบอสไลแน่นอน ลุย ตัวที่เราจะเปิดได้มา ต้องเป็นเสื้อสีแดงก่อนนะ แล้วก็เป็นพรีเมียร์ลีกด้วยเสื้อสีแดง และเสื้อที่เราได้ โอ้โห ไม่ใช่สีแดงแล้วก็เป็น โอ้ มิลินโควิชซาวิชครับ ประตูสองเมตรของเรา โอ้โห เป็นประตูที่สูงมากนะทุกคน แต่ว่าค่าพลังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้ย ยัง ยังไม่โดนใจเท่าไหร่ ไป ลุยต่อการม่วง อัลฟอนโซเดวี่กับคิเลียนเอ็มบัปเป้ ใครก็ได้ ขอหน่อยเถอะโคนามิ มันจะไปได้รหัสลองๆดิ รหัสแบบ รหัสแบบเล่นบ่อยๆมันจะไม่ได้แล้ว โอ้โห เป็นเสื้อสีขาวแล้ว โอ้โห นี่ไม่ใช่เอ็มบัปเป้ โอ้ เป็นแบ็คขวาของยูเวนตุส อะไรครับเนี่ย โอ้ เสื้อขาวแล้ว ไป ลุย รหัสต่อไป รหัสต่อมานะทุกคน โอ้โห โคตรเซ็งเลยเมื่อกี้ ต้องมีทรงมีสูตรหน่อยมั้งเนี่ย ไป ไม่มีสูตรละ ท้อ ท้อแท้ ท่านี้ยังไม่ได้ดิ รหัสหน้าต้องมีสูตรแล้วนะ แล้วเป็นเสื้อสี โอ้โห อาเซนซิโอครับ ก็ ไม่แย่ก็โอเคอยู่ครับ อาเซนซิโอนะ ก็ stat ก็เป็น hole player ก็ไม่เท่าไหร่ก็ยังไม่โดนใจอ่ะ ตัว ตัวที่เราต้องการคือ เอ็มบัปเป้กับโซบอสไลน์ deep lying forward นะ ไป การม่วงต่อ แล้วเราจะได้ใครมาเอ่ย กดดีๆหน่อยได้ไหม ดีๆหน่อยได้ไหม เสื้อสี สีขาว ขาวเขียว โอ้ย ไปละต่อไป ลุย มาละต่อมาทุกคน โอ้โห จาก เปิดมาไม่ได้เลยตอนนี้ ขอสู้หน่อยไหม กดตัวที่เราอยากได้สามตัวนะ ตัวแรกเลยโซบอสไลน์ ตัวที่สอง เอ่อ อาเซซิโอได้ไหม ไม่ค่อยมีอะไรอยากได้เลย ไป วิลเลียมต่อเลย ต้องมีสูตรสักหน่อยละ มา กดไปเลย มาดูกันว่าสูตรเราจะได้ผลไหม ข้างในสีเขียวนะ สูตรเราต้องได้ผลหน่อยแหละ สามตัวที่อยากได้แล้วเป็น เฮ้ย เสื้อสีแดง แล้วเป็น โอ้ เรียบร้อย yes โดมินิก ซบอสไล yes มาแล้วโซโบตัวแรก โอ้ย แจ่มๆเลยไหม จากลิเวอร์พูลทุกคน โหการม่วง เหลือการม่วงแล้ว นี่ก็ stat ก็ยังเขียวหมดนะไม่ค่อยมีฟ้าแต่ลงทีมก็น่าจะมีฟ้าบ้างแหละผมดูจากนี้ มามาดูการม่วงกันต่อ การม่วงขอบ้างนะ เราใช้สูตรเดิมเลยคนสามตัวอยากได้ป๊อปเป้ตัวหนึ่ง อัลฟอนโซเดวีตัวสองแล้วก็ โอ้โหอยากได้ใครวะเนี่ยยากอะเอาเป็นเซนเตอร์มิลานไหมดีสุดอะ ก็ไม่มีอะไรนะไม่มีใครอยากได้เลยอะก็มีแค่สองตัวนี้อยากได้การม่วงก็นั่นแหละไป เซนเตอร์จากมิลาน ไปกดสูตรแล้วพร้อมลุย ข้างในไม่มีแสงสักแอะครับแล้วเป็นเสื้อสีขาวไหมมาดูกันดูเฮ้ยเสื้อสีขาวแล้วใช่ใช่ดิรออะไรทุกคน คีเลียนเอ็มบัปเป้มาจริง สุดว่าโอ้โหสูตรนี้มามาจัดสูตรนี้มาจัด โอ้โห ทุกคนสูตรนี้ใช้ได้จริง ลองลองลองเอาไปใช้กันได้ทุกคนนะ มาเดี๋ยวผม ลองเอาลงทีไหม ล็อกก่อนแล้วก็ไปดูสแต็กหน่อย ยิงโอ้โหแปดเก้า น่าจะดีอยู่ดีไลอิงตัวนี้ ไปเดี๋ยวลองจัดลงทีหน่อยคนก็มันไม่รู้จะ เอเวล่าไก่โรมาริโอแล้วคนก็ เราจะเอาลงยังไงวันหน้าแม่งมีสามตัวเนี่ย เอาลงก่อน แล้วก็เป็นโซบอสไลลงมา โอ้รหัสนี้มีดาวินนูนเยสด้วยว่ะลืมแล้วนั่นแหละ โอ้โหหน้าเยอะจัดรหัสนี้เอ่อ ไม่ดิ ไม่สวยไม่สวยไว้ข้างบนดีกว่า จะได้เลือกลงง่ายๆนะ ก็เดี๋ยวผมจัดทีมลงแป๊บนึงนะคนก็ มันต้องใช้เวลาหน้าสามตัวแล้วก็ขอเวลาสักครู่นะทุกคน อืมกาก้าลงนี่ จัดทีมยังไงวะประมาณนี้ <laughs> เล่นแผนอะไรไม่รู้ไม่ไล่จัดจัดให้ดูสวยๆเฉยๆก็ไม่ได้เอาไปลงเล่นหรอกทุกคนเพราะว่า เล่นอย่างนี้กลางน่าจะแบบว่าไม่ถึงหน้านะบอลไม่น่าถึงหน้าก็จัดประมาณนี้กัน ก็ได้สองตัวอยากได้ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยดีกว่าว่าจะได้เพิ่มหรือไม่ก็ไป มาต่อที่รหัสต่อมาทุกคนเป็นรหัสไก่ของเนมานะเนมา skill ใหม่ก็เพิ่งเปิดได้มาสดๆร้อนๆเลยก็มาดูกันว่า เราจะได้ตัวเสริมทัพรหัสนี้ไหมก็เป็นรหัสที่เพิ่งสร้างมาก็ ยังไม่ซื้อโค้ดซื้ออะไรเลยก็ก็ตัวเดิมเลยโดมินิกซูบอสไล อ่าสูตรเดิมนะทุกคน อาเซนซิโอแล้วก็นิโควิลเลียม เราจะไปดูกันว่าสูตรนี้มันขลังจริงไหม ไป สูตรเรา อย่าให้เสียชื่อครับสูตรนี้สามตัวที่อยากได้แล้วก็มา มาเป็นเสื้อสีแดงสีแดงแล้วเป็น อีโตอีกแล้ว โอ้ยโคนามิไม่ต้องให้เยอะก็ได้ตัวญี่ปุ่นน่ะ โอ้ย ตัวญี่ปุ่นอีกแล้วผมผมจะไม่ยอมสูตรเดิมเลย ผมใช้สูตรนี้เรื่อยๆนะทุกคน สามตัวอยากได้กดเหมือนเดิมทุกอย่างลุย แล้วปลาที่มีไฟและข้างในสีเขียว เรามาดูกันว่าสูตรนี้จะหายขังหรือยังยังไงเป็นเสื้อสีแดงจาก เอ ซี มิลานก็โอ้โหเป็น หนึ่งในสามตัวที่เรากดไปนะก็เซนเตอร์จากมิลาน เดี๋ยวเราลุยรหัสต่อไปเลยไปทุกคนลุย ไปที่รหัสต่อมาคนเป็นรหัสไก่ ของ สักครู่นะ ของยาเมานะทุกคนไป มาเสริมทัพยาเมากันต่อ หลังจากที่สูตรเราเมื่อกี้เหมือนจะได้ต่อนะเดี๋ยวผมใช้สูตรเดิมเลยดีกว่า ป๊อปเป้ เดวี่ เซนเตอร์จากมิลานชื่ออะไรไม่รู้ ไป กดลุย สูตรนี้จะได้ผลไหมจะขังหรือไม่ผมจะทำให้ทุกคนดูว่ามันจะขังจริงหรือไม่เพื่อที่คนจะเผื่อนำไปใช้ต่อกันได้ แล้วเป็นเสื้อสี เอ ซี มิลานอีกแล้ว โอ้โห สามตัวได้ตัวนี้อีกแล้วนะครับ มาลุยต่อเราจะไม่ยอมแพ้ หนึ่ง สอง สาม เราจะได้หรือไม่ไปลุ้นกัน ไฟเขียวข้างใน แล้วตัวที่เราจะได้นั้นคือ เสื้อสี โอ้โหเลือดหมูอาเซนซิโอดิครับหนึ่งในสามตัวที่กดอีกเลยแต่ไม่ใช่ตัวที่อยากได้ที่สุด แล้วเราก็มาลุยล่าต่อมาทุกคนเป็นรหัสไก่ปาตินี่กับกาก้านะโห เซ็งๆเลยจังหวะนี้ ยังไม่หมดความพยายาม เออ โซวาสไลไม่ก็นิโควิลเลียมก็ได้ยังไม่ได้เลยตอนนี้ ไปสูตรเดิมเลย โซวาสไลอยู่ตรงกลางบ้างตัวที่สองแล้วก็เป็นนิโควิลเลียมตัวที่สาม แล้วตัวที่เราเปิดได้นั้นก็คือ ขอเป็นโดมินิกโซวาสไลไม่ก็นิโควิลเลียม กาเขียว ไม่ใช่กา กาเขียวถูกแล้วแล้วก็เป็นเฮ้ยเสื้อสีแดงใช่ไหม เรียบร้อย <laughs> ตัวที่สอง สูตรนี้แม่งของจริงว่ะทุกคนเปิดได้ตลอดเลยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยสูตรนี้คือลองไปใช้ได้ทุกคน เอ้ยเป็นไปได้นะ สุดอะ โอ้โหแล้วเอาอีกสักรอบไหมอ่ะอีกสักรอบนึง เป็นเอบัปเป้ตัวท้ายบ้าง โอ้ถ้าได้นี่คือสูตรนี้คือคือแอบถือถือว่า เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนมา โหรอบนี้แสงแสงสีเสียงพร้อม มาครบเลย ไฟม่วงๆเป็นเสื้อสีขาวไหมเฮ้ยเหมือนจะเสื้อสีขาววะเสื้อขาวแล้วเป็นเอปเป้ yes เสื้อขาวอย่างนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้สูตรนี้ของจริงทุกคน สูตรนี้ไม่ของจริงว่ะเฮ้ย ลองไปใช้นะเออผมว่าแม่งเฟี้ยวอยู่ ไอ้เหี้ยแม่งของจริงว่ะสูตรเนี้ยไหนลองทีมไหม จะลงทีมเป็นไงวะเนี่ย หืม ยังไงดีวะแม่งหน้าเยอะจัดแม่ง สามประสานมาดริดเดี๋ยวขออนุญาตจัดลงทีมแป๊บนึงนะทุกคน เอ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงเดี๋ยวมา มาทุกคนนี่ก็ <laughs> จัดแล้วมันลงไม่ค่อยลงตัวก็จัดได้ประมาณนี้นะ มาที่รหัสต่อไปเลยทุกคนก็ไปเดี๋ยวเร็วๆนะคลิปมันยาวก็มากาก้าไปที่นี่รหัสต่อมาเหมือนเดิมเลย มีกาก้าไปที่นี่สองรหัสนะทุกคน เรามาดูกันต่อเลยว่าจะได้ไหม โอ้ยมีเอปเป้กับโซบอสไลน์มาสองรหัสแล้วนะแบบมาพร้อมกันสองรหัสละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยว่า เราจะได้ต่อหรือไม่นะ เดี๋ยวไอ้รหัสนี้ขอเป็นเดนี่ออโม่บ้างได้ไหมอยากได้ออโม่ ลุกแมนแล้วก็วิลเลียมอันนี้ยังไม่ได้เลย เปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเปลี่ยนบ้าง โซโบมีสองรหัสแล้วขอเปลี่ยนเป็น สามตัวนี้บ้างนะนิโควิลเลียมนี่คืออยากลองเล่นมากเลย แล้วตัวที่เราเปิดได้นั้นคือ วาลาโฮวิดก็โหกดสามตัวได้ตัวอื่น <laughs> ก็ก็ก็ถือว่าไม่ไม่แย่นะก็เล่นได้เล่นได้ไม่อะไรหรอก รหัสนี้ก็หน้าขาดหน้าอยู่พอดี จะไปรหัสการ์ดเขียวเอ้ยเดี๋ยวไปการ์ดเขียวต่อเลย แล้วการ์ดเขียวที่เราอยากได้นั้นก็คือเดวี่ยังไม่ได้เซนเตอร์แล้วก็เอเวเป้เหมือนเดิมไหม ไม่รู้จะได้ตัวอะไรการ์ดเขียวมันตัวมันไม่ค่อยดีมันดีมันดีน้อยคนก็สามตัวนี้แหละที่อยากได้สุดแล้วใครก็ได้มาขอฟ็อกโซเดวี่ก็ได้เดวี่ยังไม่เคยได้เลยเนี่ย แล้วเป็นเสื้อสี สีเขียวขาวอีกแล้วโอ้ยโคนามิไม่ให้เลย มาที่รหัสต่อมานะทุกคนเป็นรหัสคุโบะนะครับแล้วก็โจนาธานทานะเอาโจนาธานทาไปไหนวะเนี่ยเอาหนึ่งนะคน เป็นรหัสไก่โจนาธานทานะจริงๆเปิดได้โจนาธานทาก่อนแล้วก็มาเป็นคูโบะตัวที่สองนี่แหละที่เปิดได้ร้อยทองนะ ไม่ร้อยหรอกก็ประมาณสองสามร้อยก็ นี่เป็นสองตัวรหัสไก่สองตัวนี้นะแล้วก็ มาเสริมทับต่อกันเลยดีกว่าจะได้ตัวอะไรมา ตัวที่อยากได้แน่นอนครับนิโควิลเลียมตอนนี้ยังไม่ได้เลยไม่รู้จะได้ลองเล่นไหมนี่นิโควิลเลียมไปสามที คนมีน่าจะรู้ว่าเราอยากได้ เปิดไป ต้องเป็นเสื้อสีแดงๆส้มๆป่ะทีมนิโควิลเลียมอ่ะ แล้วเป็นเสื้อสีสีแดงใช่ไหม ไม่โอ้โหเป็นโซโบสไลน์นะโอ้ได้ตัวที่สามเลยโคนามิ โอ้รู้อยากได้ก็ให้เยอะเกินอันเนี้ยโอ้ก็ไม่แย่ไม่แย่ ถือเป็นตัวที่อยากได้สุดในแพ็คแต่ว่าตอนนี้ต้องการนิโควิลเลียมมากกว่าดิตอนนี้ แพ็คนี้ก็แน่นอนอัลฟองโซเดวี่ คียานเอ็มบัปเป้แล้วก็ อันนี้นะแต่ว่าเรากดอัลฟอนโซเดวี่สองทีก่อน แล้วก็เอลเอลเป้หนึ่งทีไป เราลุยกันต่อ มาดูว่าสูตรจะได้หรือเปล่าแล้วก็ โดเมนิกโซบอสไลมาแล้วถ้าถ้ามันอย่างนี้ต้องเป็นเอ็มบัปเป้ป่ะแบบตามปกติอะถ้าเป็นเอ็มบัปเป้นี่ก็คือไม่ใช่ละ โอ้โหเสื้อสีแดงพวกเรามีก็ โอ้โห ไม่อยากได้เลยตัวเนี้ยแต่ไม่เป็นไรหรอกเปลี่ยนบ้าง เรามาลุยกันรหัสต่อไม้นี่มันก็เป็นรหัสซาวินโยเนตเฟดนะ แต่เกมนี้เราจะได้ใครมาเสริมเรามาดูกันไม่มีสูตรแล้วไปเลย เรายังไม่ได้เลยนิโควิลเลียมใช่ไหมนิโควิลเลียม เป็นตัวที่อยากได้แล้วนะ เสื้อสีแดงอีกแล้วแล้วเป็นอีอีโต ไอ้ห่าอีโตมาอีกแล้วมึงจะมาอะไรบ่อยนะน้องโคนามิ โอ้ยเอามาโซเดวี่มาหน่อยเอาโซเดวี่อยากได้ตัวเนี้ย ต้องการแบ็กซ้ายมามาซ้ำก็ไม่เป็นไรอีโตแบ็กซ้ายก็ช่างแม่งเอานี่ก่อน อัลฟอนโซเดวี่ แล้วเป็นเสื้อสีขาวขาวขาวแล้วเป็น แบ็คขวา ได้ทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวาทีนี้กูชีวิต เอ้ยโคนามิ มารหัสต่อมา เป็นรหัสเน็ตเวทเฉยๆนะหลุดไอ้ไอ้ครั้งที่แล้วได้หาเล่นมารหัสนะรหัสนี้ไม่ได้ทำคลิปนะทุกคนอาทิตย์ที่แล้วไม่ว่างเลยทำ quest เสร็จก็ไม่ว่างเลย เดี๋ยวย้ายมาเปิดการม่วงกันบ้าง ทีนี้ว่างมาทำคลิปทุกคนดูแล้วไปดูว่าเราจะได้ตัวอะไรกันบ้าง ข้างในเหลืออัลฟองเซ่เดวี่ที่อยากได้นะตอนนี้ แล้วเป็นเสื้อสีแดงอีกแล้วนะครับ มีตัวนี้ไม่อยากได้เลยเอามาก็ไม่ได้ใช้ ไม่เป็นไร ลุยกันต่อเราอย่าท้อ เราจะไม่ท้อแล้วเราจะไปกันต่อ เราเป็นนิโควิลเล่มที่เรากดไปแล้วเราจะได้กันหรือไม่เสื้อสีส้มๆแดงๆ ตรงมานะเสื้อสีส้มๆแดงๆเราเป็นเสื้อสี สีดำๆป่ะใช่ป่ะดำแดงโอ้โหแดงไม่ใช่ดำแดงแดงน้ำเงินเดนี่โอโม่ทุกคนก็อืมก็ไม่ไม่แย่นะตัวนี้เลยไม่ได้เลย ถือว่าเอามาสะสมเป็น hole player นะร่างนี้ก็ ลุยรหัสต่อไปเลย มาที่รหัสต่อมานะเป็นรหัสสุดท้ายของวันนี้ก็เป็นรหัสกาก้านะมีครั้งที่แล้วได้ฮาแลนด์เหมือนกันเลยรหัสนี้ มาเรามาลุยกันครั้งสุดท้ายกันว่าเราจะได้หรือไม่ได้ รหัสนี้นะก็ เมง <laughs> นี่คู่วิลเลียมจะออกไหมเนี่ยทีสุดท้ายแล้ว ไม่อยากใช้ทองเปิดนะเก็บทองไว้ลุ้นแบบพวกนี้นะรหัสอื่นไว้ลุ้นแบบพวกตำนานนะผมสะสมตำนานอยู่ตอนนี้ เราเปิดไปแล้วเป็นกะข้างในสีเขียวนะแล้วเสื้อสีสีขาวแล้วเป็น เป็นโอ้โหไม่ใช่ดูเอบัปเป้ <laughs> ลืมไปก่อนกะเขียวโอ้เป็นโมดิต โอ้โมดิตร่างนี้ box to box ข้างในอุ้ยข้างในก็ไม่แย่นี่เขียวหมดเลยโอ้นึกว่าเอบัปเป้ตอนแรกอะทุกคน <laughs> โดนหลอก โอ้ ไป ไหนๆก็เอเบเป้แล้วเอ้ยไม่ใช่ไหนๆก็มาดริดแล้วเอเบเป้สักตัวไหม ปิดท้ายสวยๆหน่อยโคโนมิขอหน่อย ไม่อัลฟอนโซ เดวิสก็เอเบเป้อะ แล้วเป็นเสื้อสีแดงอีกแล้วไอตัวเดิมมะเนี่ยโอ้โหสามที ได้สามที โอ้ข้ามเลย โอ้เกม เกมล็อกจัด ลงทีมหน่อย ก็ประมาณนี้ทุกคนก็หลังจากที่ผมไม่ได้ทำคลิปมาสองอาทิตย์นะก็ มีงานด้วยหรือแบบไม่ว่างด้วยก็ไม่ได้ทำคลิปเลยก็วันนี้กลับมาทำเปิดคลิปทุกคนดูนะก็ เป็นไงบ้างสนุกกันไหมก็ เป็นวันชิลๆนะก็ใครว่างก็มาดูคลิปได้นะแบบว่ามีสูตรนะก็สูตรที่ผมกดไป ตัวที่อยากได้สาม สาม สามทีนี่คือดีหรือว่าดีอยู่นะแบบสามทีตัวที่เราอยากได้ก็ ถือว่า win rate ไม่แย่นะ สำหรับผมใครเอาไปใช้นำไปใช้ได้เลยก็ไม่ห่วงนะ ได้ไม่ได้ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับวันนี้ก็ผมลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน